เอง สั่งตั้งแต่กี่หน่วยขึ้นไป มึงจะกลืนน้ำลายไอ้เหี้ยทหารกลืนน้ำลายจะออกรบแล้วสึกกลืนน้ำลาย ดีไม่ปวดทั้งเยี่ยปวดทั้งเยี่ยเปล่า
สองครับ ไม่ครับ
คำแนะนำการสันนิบาตหมายความว่าไง เอามึง ใครอธิบายได้
ผมจะตอบนะครับ สิ่งที่หน่วยตั้งแต่2หน่วยขึ้นไปดูแลพร้อมกันครับ
ฟังนะหมายความว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาสั่งเป็นอะไร เป็นส่วนๆแต่พอเขาขอเนี่ยเขาจะสั่งเป็นทุกอะไร ทุกส่วนมึงต้องปฏิบัติตามนี้ เช่นเขาพูดว่าไงบ้างข้อหนึ่ง เขาพูดว่าไงบ้าง
เคลื่อนที่นำครับ
ใครเคลื่อนที่นำตอนเคลื่อนที่นำข้อสองเอามาเป็นข้อๆมึงสิ เขาว่าไงบ้างที่สั่งร่วมกันนะ
ในทุกส่วนพร้อมเวลา 13:10 ครับ
ทุกส่วนพร้อมเวลา13เท่าไหร่
10 ครับ
10ต่อไป
ติดเครื่องเปิดขายเวลา 13:25 ครับ
13:25เนี่ยผู้พันรู้แล้ว 13:25 อีก7 นาทีติดคายเปิดคายต่อไป
ผ่านจุดเริ่มต้นตรงแยกข้างหน้านะครับ เวลา 13:30
เข้าใจไหมผ่านจุดเริ่มต้นแยกหน้า13นาทีนี่แสดงว่าเขาสั่งทุกหน่วยพอไปถึงข้อ4เรื่องการอะไรข้อ4คำสั่งยุทธการ
ไม่ลง
การช่วยรบ
การช่วยรบก็คือระบบการส่งกำลังบำรุงนั่นเองข้อ5การอะไร
ตรงบนรับครับการ
ใกล้ละใกล้ละ
บังคับบัญชาครับ
การบัญชาและการ
สาร
ไอ้จี้กงติดต่อสื่อสารไอ้จี้กงมึงเล่นของเนี่ยมาฝึกงานเนี้ย อ๋อไอ้ที่มันเข้าไปดำน้ำไอ้เหี้ยไม่ใช่เป็นแล้วตะเวนไอ้นั่นมัน
ที่บางฝึก
น้องอาย
แว่นตะดำน้ำ อ้าวโอเคนะ บุคคล พลางนะทำแผนการยิงจัดชุดเป้าตรวจ แล้วผู้บังคับหมู่ก็ส่งแผนการยิงให้ใคร
หมด
ผู้บังคับหมวด ส่วนคอนี่ต้องส่งแผนการยิงให้ใครด้วย คอ นอกจากทำแผนการยิงของตัวเองแล้วต้องส่งให้ผู้บังคับหมวดแล้วต้องส่งให้ใครด้วย
ตรง
ส่งให้ใครด้วยคอ มึงนึกถึงหลักความจริงสิถ้าข้าศึกมันเข้ามาทางคอยเหตุเนี่ย ข้าศึกมันเข้ามาทางคอยเหตุตรงต้นไม้เนี่ย
เขาก็ตัวต่าง
มันต้องมีอยู่ดีๆจะไปสั่งว่าพิกัดตรงนี้แล้วยิงตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ต้องสั่งอ้างจากจุดอะไร จากอะไร จากจอรอเขาจะทำเดฟคอนเนี่ยหมายความว่าจับจุดยิงหาหลักฐานเนี่ยรอบฐานเนี่ยที่เขาเรียก marking round เนี่ย หรือ DEFCON เนี่ยนะ รอบฐานเนี่ย เป็นจุดๆไว้พอข้าศึกเข้ามาที่บริเวณจุดไหน เราใช้อ้างจากจุดนั้นเราย้ายเข้าหาข้าศึกเข้าใจไหม ถ้าเกิดเราไปปรับใหม่ไม่ว่าจะเป็นพิกัดกริดพิกัดโพล่าไปขอปรับใหม่เนี่ย นานไหม ผู้ร้อยให้ภารกิจผู้ขับหมวดเลย ผู้พันให้ภารกิจผู้ร้อยผู้ร้อยให้ภารกิจผู้ขับหมวด ลาดตระเวนเขต ไปวางฉากกำบัง ผู้บังคับหมวด รับคำสั่งเตรียมเสร็จวางแผนเสร็จออกคำสั่งลาดตระเวน แล้วก็เราเนื่องจากระยะทางไกลระยะทางไกลนี่เราไม่ต้องไปตรวจผู้เทศก่อน พอใกล้ถึงพื้นที่ลมพลปั๊บหาที่ลมพลชั่วคราวแล้วค่อยไปตรวจผู้เทศ เอาละถึงขั้นตอนนี้ใครไม่เข้าใจบ้าง ว่าเราจะทำอะไรต่อไป ถ้าเข้าใจแล้วเตรียมตัวนะเดี๋ยวผู้บังคับหมวดจะเริ่ม ออกคำสั่งลาดตระเวน นะให้กับผบ.ตรผบ.ตรเข้ามานี่ทำอะไรก่อนสิ่งแรกสะบัดอะไร สะบัดแผนที่ชักอะไรมา เข็มทิศปรับให้เข้าทิศเหนือแล้วเตรียมรับคำสั่งยุทธการ5 ข้อ ตั้งใจดีเอา
ภายหลังจากที่คอมมิวนิสต์ ได้ทำการยึดอำนาจรัฐของกลุ่มประเทศอินโดจีน อัน
นั่งลง เอา ติดตามสถานการณ์ได้ไหม เขาให้คำสั่งยุทธการ5 ข้อข้อที่1ตอบพร้อมกันข้อที่1สถานการณ์ทั่วไปข้อก ข้อข ข้อค หน่วยไหนที่มาสนับสนุนบ้างนกกระจิบคือใคร19คอยตรวจการต่อตาให้ว่ามีข้าศึกอยู่หน้าเราไกลไหมเพราะเราตรวจด้วยกล้องสองตาหรือก็ตรวจด้วยสายตาจะไม่เจอ สายฟ้าคือใคร6เข้าโจมตีเป้าหมายมีการทิ้งบอมเป้าหมายด้วยนาปาล์มหรือจรวดพวงอะไรแล้วแต่ ตานีคือใคร ตานีมีไหม มีปืนใหญ่อาจจะมีปืนใหญ่อัตราจรจากที่ไหนขึ้นมาช่วยเราอีกปชตปืนช่วยโดยตรงอะไรแล้วแต่ ต่อไป วิษณุเป็นใคร หน่วยที่จะหน่วยทหารม้าลาดตระเวนเนี่ยจากกองร้อยเนี่ยจะมีทหารช่างให้ประมาณ1หมู่หรือ1หมวดขึ้นมาสมทบ เพื่อจะได้แก้ไขว่าเจอสะพาน กู้กับระเบิดทุกระเบิดเราอาจจะมีฝีมือในการกู้กับระเบิดทุกระเบิดในส่วนตัวแล้วเพราะทุกคนเนี่ยสามารถทำงานโยธาได้ในหน่วยทหารม้าลาดตระเวนแต่ถ้ามันเกินขั้น 2 ขั้น 3เหมือนกับแก้รถเหมือนกันก็ต้องใช้ใคร ทหารช่างวิษณุก็ขึ้นมา ทีนี้เอาละต่อไปเขาขอ ไอ้ข้อ2ของคำสั่งยุทธการว่าอะไร ภารกิจใครตอบพร้อมกันที่ใคร ทำอะไร ที่ไหน ที่ไหนเร็ว เร็วอ่านพร้อมกันเร็วพิกัด เตรียมที่มั่นสกัดกั้นนะอย่างไรเนี่ยเตรียมที่มั่นสกัดกั้น นะเตรียมที่มั่นสกัดกั้นต่อไปพรุ่งนี้ต้องตรวจผู้เทศเตรียมรับคำสั่ง พรุ่งนี้เราทำภาพช้าๆเพราะเรามีเวลาเราไม่เร่งรัดเอาละต่อไปข้อ3ต่อไป
ความเร็ว30ระยะต่อ100 เมตร
ต่อไป ต่อไป
จุดสอบที่1อยู่ที่พิกัด 5.0474
ต่อไป ต่อไป
509 522
ต่อไปจุดตรวจสอบที่4
พิกัด577 534
จุดตรวจสอบที่5จุดตรวจสอบที่6จุดตรวจสอบที่7
770
จุดตรวจสอบที่7ผู้หมวดเขาสั่งให้ทำอะไรบ้างจุดตรวจสอบที่7ในรถงั้นวันนี้ให้เตรียมกระสุนอะไรให้เรียบร้อยด้วยแต่อย่าใส่เข้าไปในรังเพลิงให้เตรียมไว้เฉยถ้าเกิดมันสาดขึ้นไปเนี่ยให้ใช้คอยเหตุแก้ปัญหา แล้วระหว่างที่ไปอยู่เนี่ยมันจะไปอยู่ติดกับทหารพรานเขาระวังยิงกันเองกับทหารพรานต้องระมัดระวังด้วยพยายามตะโกนภาษาไทยไว้เข้าใจไหมแล้วมันก็จะมีพวกเขมรซึ่งจะต้องผ่านเข้ากองพันของเขาพวกทหารเขมรนั้นคืนนี้ถ้าฝนตกอะไรหลับนกหรืออะไรต่างๆต้องระมัดระวังด้วยและช่วงผ่านบ้านโคลกาต้องระมัดระวังด้วยพยายามทำตัวให้ต่ำไว้ แล้วก็ถ้าเกิดถูกยิงสาดเข้ามาจากข้างทางก็ต้องโดดลงหลบรถ ส่วนไอ้รถถังกับรถไอ้รถสกอร์เปียนกับรถ ABC ไม่มีปัญหาวิ่งเข้าป้อมก็หมดเรื่องแล้วเพราะมันยิงไม่เข้า เพราะข้าศึกรู้สึกว่าพวกโจรไม่เคยใช้ RPG นะนอกจากซวยเธอ RPG เข้าไปก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าพวกรถคอยเหตุเนี่ยก็ต้องต่อสู้แล้วคอยฟัง วิทยุจากอาชาอีกทีนึง นะแต่ช่วงที่ไปอยู่ข้างทหารพรานต้องระวังยิงกับทหารพรานยิงกันเองด้วย แล้วเขาชำนาญพื้นที่เขาจะยิงเราก่อนไม่ใช่เรายิงเขาก่อนต้องระมัดระวัง เอาละขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่จะต้อง ผู้บังคับหมู่ ผู้บังคับตอนไปออกคำสั่งให้ใคร ให้ลูกน้องตัวเองแล้วจำไว้นะว่าผู้พันไม่ยุ่งกับพลทหารเลยพลทหารไม่เก่ง ยิงปืนกลไม่เป็นไม่นับ1 2 3 4 5ยิงทางซ้ายไม่เป็นทางขวาไม่เป็นเป๊ะปะเข้าตีไม่เป็นหมอบไม่เป็นขี้ไม่เป็นเนี่ยใครความผิดอยู่ที่ใครผบ.หมู่ผบ.ส่วนถือว่ามึงไม่ฝึกลูกน้อง ท่านจะเห็นว่าทหารมึงยิงปืนไม่เป็นจังหวะ1 2 3 4 5ผู้หมู่ถูกฟาดเลยผบ.รถโดน จำไว้เอาต่อไปจะเป็นการคอมเมนต์จากกรรมการแต่ละส่วน ฟัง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  ฟัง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 ฟัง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 พลยิงพลยิง พลยิง ฟังนะพลยิง มาท่าหลัง มาท่าหลัง
หลัง
มาท่าหลัง มาท่าหลัง
ไม่ใครล็อกใครล็อก
เฮ้ย
หลัง
ด้วยยิงด้วย
ห่วยหลัง
มาท่าหน้ามาท่าหน้า แม่มึงบ้าไปเลยฮะ มาท่าขวามาท่าขวา ยิงเป็นชุด1 2 3 4 5 ผัดเดียว1 2 3 4 5 มาท่าซ้าย มาท่าซ้าย อัดไว้ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5หันเดียวด้วย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ปล่อย 1 2 3 4 5ปล่อย 1 2 3 4 5ปล่อย
28หมู ม้าปลานัด เปลี่ยน เทวเก้าจะอาชา เราจะทดแทนกำลังให้ขอให้ท่านรีบเคลียร์ที่หมายแล้วรีบถอนกำลังท่านปฏิบัติภารกิจต่อไปอันนี้เป็นเพียงที่หมายระหว่างทางให้ท่านดำรงภารกิจต่อไปเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา ครับเทวเก้าเราปฏิบัติเทวาจากเทวเก้าขอให้ท่านกลับมาขึ้น รถแล้วเคลื่อนที่ต่อไปด้วยเปลี่ยน เทวา34
ข้าพเจ้าทุก อย่าหยุดนิ่งนานใกล้ที่หมายแล้วรีบออกไว้ กูไม่เห็นผู้หมวดมันจะขึ้นนั่งรถพร้อมพลขับเลยวะ ไว้ ยืนงงอะไรแล้วขึ้นหมวดรถสิผู้หมวดอะ พลขับผู้หมวดขึ้นรถ ออกไว้
เทวาเทวาจากเทวาเก้าให้หมอบนรถแต่ละคันมาพบเทวาเก้าด้วยเปลี่ยน
มันอยู่ในรบจหมดแล้วอ่ะอยู่ในคำสั่งยุทธการหมดแล้วอ่ะ เข้าที่พื้นที่รบชั่วคราวต้องทำอะไรบ้างอ่ะ มันอยู่ในคำสั่งยุทธการหมดแล้วอ่ะ เร็ว control หน่วยแล้วออกเร็วออกอย่างนี้ออกให้ได้เร็ว ออกให้ได้ มึงขึ้นนั่งประจำรถได้ดิ เร็ว อย่างง ออกเร็วอย่างง อย่างงใครไปบ้างอย่างงอยู่ในคำสั่งยุทธการหมดแล้วออกให้ไว control หน่วยที่อยู่นี่ได้นะเรียกขึ้นไปได้นะอย่าให้ขาดหายนะ เข้าที่ในนี้ก็เตรียมส่งแผนจุลยะเข้าที่ปกปิดกำบังซ่อนพรางให้ดี
Control หน่วยได้ control หน่วยที่อยู่ที่นี่ไป 5จากเทว68เทว5จากเทว68
ในขั้นตอน
3 กองร้อยเคียงกันเรากี่หมวดใน3หมวดเอ้ยกี่หมวดใน
ก็ หนึ่งหมวดเลย9
1หมวดใน9หมวดเข้าใจไหม ฉะนั้นถ้าเราไม่ตรงเวลา 5:30 เป๊ะแสดงว่า ในความยาว9หมวดนั้นมันโบไปกี่หมวด
หนึ่งหมวด
โบไป1หมวดเข้าใจไหม เพราะว่าพอมาถึงเนี่ย ยิงเตรียมเนี่ย เราจะต้องยิงเตรียมกี่โมงต่อพร้อมกันยิงเตรียมด้วยตัวเองพอ ตี 2ยิงเตรียมกี่โมงครับ
5:20ครับ
ต่อพร้อมกัน
5:20ครับ
ตี 5:20พอยังตั้งไม่เสร็จเลย พอยิงเตรียมไม่ได้ข้าศึกก็ไม่ถูกการกดดัน แล้วต้องผ่านแนวตีกี่โมงต่อพร้อมกัน
5:30
ตี 5:30 ตี 5:30ตอนนี้อยู่ที่ไหน ระหว่างตี 5:30ผู้ขับตอนผู้ขับหมู่ดูนาฬิกาตี 5:30อยู่ที่ไหนตอนนั้น
แนวตี
เราเองอยู่ที่ไหนกัน ชี้ดิไอ้จีกง ตี 5:30เองอยู่บริเวณไหนชี้ดิ เอาโอ้รถถังชี้ดิตี 5:30อยู่ตรงไหน เลยฐานเราสู้มันนิดนึง ใช่ไหม มันผิดเวลา อันพอผิดเวลาเนี่ย เรื่องการเข้าตีเนี่ยต้องถือเรื่องเวลาเป็นปัจจัยสำคัญ ปัจจัยเม็ดที่สำคัญมาก ใช่เวลา ท่านการเข้าตีเนี่ยถือว่าล้มเหลว เราต้อง replay ใหม่ เราต้อง replay ใหม่ในการเข้าตีใหม่ แล้วที่น่าเกลียดก็คือ ไอ้รถลาดตระเวนไอ้คอยเหตุ2คันวิ่งหนีมาก่อนตั้งร่วม5 นาที10 นาทีแหกออกมาเลย แต่ไม่ใช่ความผิด เป็น ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาถูกต้องแล้วคือมึงใช้ความเร็ว อาจจะเท่าที่กำหนดแต่มันผิดหลักการ นะเพราะว่าหลังจากผ่านในฐานเราตีเนี่ยมันจะไปด้วยรูปขบวนอะไรแล้วกันแต่ไม่ต้องเตรียมปะทะข้าศึกแล้วแล้วเตรียมแยกขบวนแล้ว นะมันต้องไปด้วยรูปขบวน ต่อมารถสกอร์เปียน ใช้พลางขับเนี่ย ถึงแม้ว่ารถพลางขับของรถอังกฤษเนี่ย มันจะสว่างโล่เลย แต่ผู้พันว่ามันคงไม่มีพลางขับมันน่าจะเป็น ไฟหรี่ คือการไฟหรี่ของมันเหมือนกับรถจี๊ปเราเป็นไฟหรี่อ่ะ ซึ่งเวลาทางยุทธวิธีเขาห้ามใช้ไฟหรี่ นะจะต้องใช้ไฟพลางขับ สรุปแล้วมันอาจจะไม่มีไฟพลางขับก็ต้องใช้ sense เขาเรียก common sense ภาษาฝรั่ง common sense ภาษาไทยเรียกจิตใต้สำนึก เราต้องดูแล้วว่ากำลังวิ่งเข้าหาข้าศึกบนเนินเนี่ย เสือกเปิดไฟสว่างโล่สีขาวมาเลย อีกคันนึงก็เปิดไฟสว่างโล่สีแดงมาเลย มันเป็นไปได้ไหมตอบพร้อมกันนี่เป็นไปได้ไหม
ได้
ตอบพร้อมกันปาก พร้อมกันนี่เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ข้าศึกแม่งยิงสวนมาอยู่แล้วเพราะว่ามันสว่างโล่มาเลยอย่างเงี้ย มันผิดหลักความจริง ก็ต้องใช้ จิตใต้สำนึกหรือ common sense ของตัวเอง ให้ได้ นะ หลักเล็งก็ยังไม่ตั้ง มันก็ไม่มีจิตใต้สำนึกยังเดินเอาหน้าเข้ามารับส้นตีนอีก นี่คือ common sense ทั้งหมด ท่านขอให้การฝึกการรบผู้พันบอกแล้วไงว่า อ่านข้าศึกให้ออกนี่ยังอ่านฝ่ายเดียวกันไม่ออกไงมึงไม่ต้องไปรบแล้ว ต้องอ่านข้าศึกให้ออก วาดภาพการรบให้ออก ติดตามสถานการณ์ให้ได้ ต้องช่วยผู้หมวดเขาตลอดเวลาเหมือนในแปดอะอมควยตลอดตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย ผู้พันสอนไม่รู้จะสอนไงแล้วบอกว่าคอยเตือนผู้หมวดด้วยเพราะผู้หมวดเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยใช่ไหมมันก็เหมือนคนเพิ่งจบไปใน10ใหม่มาเนี่ย มันก็ยังไม่เก่งไม่ชำนาญมันไม่มีใครเป็นเทวดาจบมาเนี่ย มันต้องคอยเตือนด้วยคอยเตือนนายด้วย แปดพร้อมหมายความว่าคอกูพร้อมแล้วนะมึงจะไปปะทะกันตรวจสะพานมึงจะไปปะทะกันเนี่ยแต่คอกูพร้อม คอยเตือนไว้ วางฐานยิงพร้อมอาจจะให้ผมยิงไปที่ไหนบอกเลยนะ ไอ้นี่แม่งอมควยอยู่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย นะมันต้องช่วย5 6เหมือนกัน5 6พร้อม พร้อมสกัดกั้นพร้อมอะไรแล้วแต่ มันต้องคอยช่วยตลอด8พร้อม5 6พร้อม7พร้อม มันคอยเตือนผู้ขับหมวดเนี่ยเขาคนเดียวเนี่ยเขาคอย control 9ส่วนเนี่ย เขาจะได้คิดว่าเออไอ้นี่มาแล้วไอ้นี่มาแล้วเขาจะได้ใช้อาวุธลับไม่ว่าจะเป็นลูกดอกอาบยาพิษไม่ว่าจะเป็น ผงพิษอะไรเนี่ย มันต้องใช้8อย่างใน9อย่าง8อย่างในตัวของตัวเอง นะ8อย่างแต่เราต้องช่วยด้วย ต้องช่วยผู้ขับหมวดเขาด้วยเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ใช่ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มานี่ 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 มึงมานี่ไอ้เหี้ยอะไรมานี่ไอ้หลังสุดนั่นมานี่ มึงมานี่ กูสั่งให้ตอบคำถามทุกคนเนี่ย ได้ยินหรือเปล่า
ยินครับ
กลับไปนั่งไปก่อนที่จะถูกตอบไปกลับไป นั้นขอให้ เข้าใจไว้ตามนี้ด้วย ที่พวกคุณเห็นเนี่ยเช้านี้มีแค่นี้ เอา หมดยัง